สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้จะมากินจะมาทำกับข้าวให้พี่น้องดูนะคะว่าวันนี้เราได้อะไรกินข้าวนี่จ้าน้ำพริกกะปิมะเขือบกโคลี่ต้มเสร็จแล้วผักชีจ้าแล้วก็น้ำพริกกะปิเหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ไข่ทอดนะคะเราจะมาทอดไข่ใส่ชะอมพี่น้องดูใด้เลยนะคะกระทะร้อนเลย ในมีผัดชะอมนะคะไข่สามฟองแล้วก็หมูสาบสองช้อนโต๊ะวันนี้เราจะมากินน้ำพริกกะปิค่ะไข่ชะอมทอดดูกันต่อไปเลยนะจ๊ะ ข้าวร้อนนข้าวร้อนร้อนอน,อน,น้ำพริกกับปีเดี๋ยวรอไข่ทอดแป๊บหนึงบบน่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็มีต้มผักกาดดองด้วยนะคะซอนร้อนๆแต่วันนี้เรายังไม่กินค่ะเราจะมากินน้ำพริกกะปิไข่ผักชะอมค่ะ น้องใครไม่สวยเลยแตกแล้วอืม หิวแล้วค่ะแต่ค่ะยังไม่เสร็จเลยนยากกินมาก พีนงจ๊ะไปสุกแล้วค่ะอ้วย เียมเสิร์ฟได้เลยค่ะเตรียมตัวทานได้เลยนะคะเดี <s <s Again, add, ๋ยวเราจะไปเอาน้ำนะคะ ครัวโลกหมวดเลยค่ะยังไม่ได้เก็บของเลยวันนี้พี่น้องจ๋าพักหลังๆนางไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะเพราะป่วยค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเข้าโรงพยาบาลแล้วค่ะรอผ่าตัดเช่นกระดูกทับเส้นค่ะพี่น้องจ๋าป่วยมา2ปีแล้วนะคะ แต่ปีนี้จะขอผ่าค่ะก็ไม่ไหวแล้วค่ะปวดมากกลาคืนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนจะเอ๋ตอนนี้เราจะมาทานข้าวแล้วนะคะพี่น้องมากินด้วยกันค่ะอร่อยอร่อยค่ะ Ja, och så slipper jag sitta där och vänta för då kan jag ju sticka iväg och jobba några timmar och så kommer jag tillbaka. Ja. Så det är lite mer apetit, känner jag. Hur många 74, 12, 12. ออนี่ค่ะดอกไม้ขวางอยู่ค่ะมาเลยค่ะพี่น้องมากินข้าวด้วยกันค่ะน้ำพริกกะปิค่ะผักลวกผักสด กล,ล้อ,อ,กองตั้งไม่อยู่เลยค่ะพี่น้องจ๋า,า,าก,กินไปคุยไปละจ๊ะวม่เห็นจ๊ะ กับขา้าวแซ่บนะคะพี่น้องจา๋ามากินข้าวด้วยกันนะคะกับข้าวพิเศษคือน้ำพริกกะปิอื้อ <c oughs> อร่อยมาก อืมเผ็ดมากเลยค่ะ Pero may kapi 嗯，烦呀。 มันไกลเกินกลัวญาติพี่น้องมองไม่เห็นนะคะนี่ค่ะอืมอร่อยผักบวบลวกนะคะ กับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะสวัสดีค่ะ